อ๋อครับครับอาบน้ำอาบน้ำอันไหนอาบน้ำเดี๋ยว เขาอึด อันนี้เบา
ไม่ใช่เบาๆนะ
เอออาบน้ำไป น้ำยาอยู่ไหนวะไม่รู้เอาค่อยเอาค่อยเอานะ
ข้างหลังไงลูก
อ่ะขึ้นขึ้นเออ
นั่นไง
อ่ะ รูปหล่อ
ไปเล่นญี่ปุ่นอีกนะ Zio ขี้เกียจกับน้องแล้วไม่ต้องไปเล่นญี่ปุ่นกับกับน้องอ่ะ
อ๋อลูกชาย
เย็นกินข้าวหรือยังล่ะ
ก็เลยมันมันมัน control ยากจังวะอันนี้ อ๋อน้ำตาน้ำตาน้ำตา ทั้งไข่ อืมลูกชาย อืมน้ำตากันโอเคโอเค โอเค โอเคเดินจมูกแล้ว เออค่ะ น้ำมันแรงวะ เออน้ำบอล โอ้ยไอ้ยืนได้ยืนได้ ไอ้ยืนนะ ยืนนะโอ้ยนอนอ อะไรขนาดนั้น